เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความห่วงใยผู้ประสบภัยเหตุสะพานข้ามแยกบนถนนหลวงแพ่ง เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร เกิดการทรุดตัวและถล่ม จึงเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายราย ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และโครงการเร่งดำเนินการให้การช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตตามกฎหมาย รวมถึงดูแลรักษาและเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บให้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเหตุการณ์อุบัติเหตุจากการก่อสร้างได้เกิดขึ้นหลายครั้ง ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุโดยละเอียดว่ามีสาเหตุจากอะไร เกิดจากสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ก่อสร้าง หรือความประมาทระหว่างการปฏิบัติงาน หากเกิดจากความประมาทขอให้มีการดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเห็นว่าได้เกิดเหตุลักษณะนี้แล้วหลายครั้ง และทุกครั้งก็เกิดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมถึงคนงาน ขอให้ทุกหน่วยงานที่อยู่ระหว่างดำเนินโครงการก่อสร้างกำชับผู้รับเหมา รวมถึงผู้ดำเนินโครงการให้ใช้ความระมัดระวังและปฏิบัติตามมาตรฐานการก่อสร้างอย่างเข้มงวด